สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ หรือเรียกสั้นๆก็คือวัดอรุณนั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เยอะจนแน่นวัดไปหมดเลยนะ และไม่แปลกใจเลยครับที่ประเทศไทยนะครับสามารถใช้ระยะเวลาแค่ เจ็ด เดือน และสร้างรายได้ของการท่องเที่ยวได้มากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาอธิบายนะครับของจำนวนนักท่องเที่ยวและจำนวนรายได้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ได้ขนาดไหน และบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่นี่จะเป็นยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือปิ่นเกล้านะครับ ซึ่งบริเวณนี้เองก็สามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาครับไปถึงที่วัดอรุณได้เลยนะ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่านะครับการเดินทางมาที่วัดอรุณก็การเดินทางด้วยเรือนี่แหละจะเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดเลยนะครับ และราคาค่าโดยสารก็ไม่แพงครับ อยู่แค่ สิบหก บาทตลอดสายนะสำหรับเรือด่วนธงส้ม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมาถึงที่บริเวณท่าเรือวัดอรุณแล้วครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะแยกโป๊ะกันอย่างชัดเจนนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยาจะอยู่โป๊ะหนึ่ง เรือข้ามฟากนะครับจากฝั่งของท่าเตียนมาที่วัดอรุณก็จะอยู่อีกโป๊ะหนึ่ง ก็คือจะแยกอย่างชัดเจนเลยครับ ขนาดยังไม่ได้ขึ้นไปบริเวณด้านบนนะครับ มาถึงแค่บริเวณโป๊ะเรือก็เห็นจำนวนนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากเลยครับ สำหรับใครที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ก็สามารถมาได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ถ้าเป็นคนไทยนะครับก็เข้าชมฟรีนะ ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดอรุณแห่งนี้นะครับ ก็เดินทางมาได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือโดยสารนะครับ ทางเรือด่วนเจ้าพระยาที่ผมนั่งมานะครับ เรือด่วนธงส้ม จะมีราคาอยู่ที่ สิบหก บาทตลอดสายครับ จะมาถึงบริเวณโป๊ะด้านหน้าจุดนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับจะมาจากฝั่งพระนครก็นั่งเรือข้ามฟากข้ามมาได้ครับ ข้ามมาที่บริเวณท่าเตียนนะครับ จะมาถึงบริเวณวัดอรุณเลยครับ ราคาค่าโดยสารนะครับจะอยู่ที่ ห้า บาทครับ หรือใครนะครับจะนั่งรถเมล์มาก็มาได้นะ มาทางถนนอรุณอมรินทร์ครับ ก็จะเป็นรถเมล์สาย ห้าเจ็ด นะครับ สาย สองศูนย์แปด ก็มาลงบริเวณด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาได้ครับ เรียกได้ว่าใครสะดวกทางไหนก็เดินทางมาได้เลยนะครับ ตามทางที่สะดวกเลยครับ มองจากมุมนี้นะครับ ขนาดยังเข้าไปไม่ถึงบริเวณพระปรางของวัดอรุณก็เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ ปกตินะครับผมมาถ่ายที่นี่ก็เห็นนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ที่ผมมาถ่ายนี่รู้สึกว่าจะเยอะกว่าครั้งก่อนๆมากเลยครับ หลายๆท่านก็แต่งชุดไทย บางท่านก็ใส่กางเกงช้างมาเดินนี่เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะ ยืนชมบรรยากาศทางด้านนอกก็มาสักพักแล้วนะครับ ยังไงเรามาชมบรรยากาศบริเวณด้านในพระปรางของวัดอรุณกันมั่งครับสำหรับพระปรางของวัดอรุณแห่งนี้นะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ แปดสิบสอง เมตรครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ เมตร และเป็นพระปรางนะครับที่มีความสูงมากที่สุดในประเทศไทยและในโลกนะครับ และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยก็ต้องมีที่นี่เนี่ยแหละครับ เป็นหนึ่งในจุดที่ต้องเดินทางมาเยี่ยมชมให้ได้เลยนะ ช่วงที่ผมมาถ่ายก็ประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ ประมาณ สี่โมงเย็น แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ลดน้อยลงนะครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากทางเอเชียเนี่ยแหละครับ เยอะจริงๆเลยนะ สำหรับวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้นะครับ เดิมเรียกว่าวัดมะกอกครับ แล้วได้เปลี่ยนมาเป็นวัดแจ้งนะครับ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่สอง ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ แล้วพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามครับ และต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้านะครับให้บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมอีก และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดอรุณราชวราราม โดยมีชื่อเต็มว่าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารครับ อันนี้ก็คือข้อมูลดีๆนะครับที่ผมได้มาจากทิป ดอท คอม ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยครับ มองจากด้านนี้นะครับ หันออกไปบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานี่เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยครับ สำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ในเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็สามารถทำรายได้ได้มากถึง หนึ่งล้านล้านบาทเลยครับ โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวสะสมแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า ล้านล้านบาท แบ่งออกเป็นรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท รายได้จากไทยเที่ยวไทยนะครับ จำนวน สี่แสนสามหมื่น ล้านบาทครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ยังพบว่าต่างชาติเที่ยวไทยตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ จะมีอยู่ที่จำนวน ห้าแสนหกหมื่น กว่าคนเลยครับ คิดเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่เดินทางเข้าไทยเฉลี่ยแล้ววันละ แปดหมื่น กับอีก เก้าร้อย คนเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยว โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ชาวต่างชาติเข้าไทยแล้วนะครับ จำนวนจะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านคนครับ และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ ของชาวต่างชาติจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาทเลยครับ ซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมาเลเซียครับ จะอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านคนครับ อันดับที่สองครับก็คือจีนครับ เข้าไทยนะครับ จำนวนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านคนครับ อันดับสามนะครับก็คือเกาหลีใต้ แปดจุดหก แสนคนครับ อันดับที่สี่นะครับคืออินเดีย แปดจุดห้า แสนคนครับ และอันดับที่ห้านะครับก็คือรัสเซีย แปดจุดสี่ แสนคนครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมได้มาจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยครับ หลังจากนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่ากว่าจะถึงสิ้นปีนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยมากถึงขนาดไหนและประเทศไทยจะสร้างรายได้ไปได้ถึงจำนวนเท่าไหร่ส่วนเราเองครับก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความสวยงามของประเทศเราครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ